สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ในเดือนตุลาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร คนที่คุณนึกถึงอยู่นะ ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมานะคะ แปดดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่สองดาบขึ้นมานะคะ มนมองว่าชาวธาตุน้ำนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณน่าจะรู้สึกว่าลังเลใจอะไรบางอย่างอยู่ หรือมีความสับสนเกิดขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องราวบางเรื่องซึ่งเป็นข้อจำกัดอะนะ มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นถึงพลังงานความสำเร็จนะคะ หลายๆอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย มนว่าคุณผ่านด่านมาหลายด่านแล้วนะคะ แต่ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าสับสน เพราะอาจจะมีช่องทางมีทางเลือกที่เกิดขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกพลังงานของชาวธาตุน้ำเพิ่มเติมนะ The Sun มาเลยนะ มีอะไรจ๊ะ Artavita of Fire นะคะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีความกังวลหรือว่าวิตกกับอะไรบางอย่างอยู่นะ แต่มนมองว่าในตอนนี้มีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จการ success การเริ่มต้นที่สวยงามมากๆนะคะ เป็นพลังงานความสดใส พลังงานบวกๆมาเลยนะคะ มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นนะคะ แล้วมนมองว่าการงานธุรกิจอะไรของคุณที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันต่อยอดได้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยมนมองว่าชาวธาตุน้ำก็มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างด้วยนะ มาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยพลังงานของคนที่คุณนึกถึงนะคะ เป็นยังไงคะ สามไม้เท้ามาเลยนะ มีอะไรจ๊ะ หกถ้วย เขานึกถึงคนเก่าๆนะ นึกถึงคนที่เคยคุ้นเคยนะคะ แล้วก็มนมองว่าเขาเหมือนรอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณกับเขานะ เป็นคนเก่าๆ คนที่เคยดีลกันเนี่ย คุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้ มนมองว่าก็อาจจะหมายถึงตัวคุณด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็มี The Emperor ขึ้นมา คนคนนี้นะ เขาค่อนข้างมองหาความมั่นคงในชีวิตนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของ อ่า ชีวิตของเขา ในเรื่องของการเงินการงานสิ่งต่างๆ ที่เป็นรากฐานความมั่นคง หรือเขาอาจจะทำอาชีพนะคะ เกี่ยวกับในแวดวงราชการแบบนี้ด้วยก็ได้ มาเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกพลังงานของเขานะ มีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ Seven of Air นะ แปดเหรียญ แล้วก็ The Empress นะคะ มนว่าคนคนนี้จริงๆเป็นคนที่มีความพร้อมเลยทีเดียว คนภายนอกมองเข้ามาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ ในหลายๆด้านแล้ว แต่เหมือนว่าเขาอ่ะก็มีความระแวง มีความแบบ ไม่ได้ไว้ใจใครที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าเข้ามาสานสัมพันธ์กับเขานะคะ มนว่าเขามีกำแพง แล้วก็รู้สึกว่าหวาดระแวงด้วย อาจจะด้วยประสบการณ์สิ่งต่างๆที่ได้เจอมาเนาะ ช่วงเวลานี้เห็นว่าเขาโฟกัสกับในเรื่องของการหาเงินนะคะ การสร้างความมั่นคง การเติมเต็มความสุขในด้านอื่นๆ หรือมีสิ่งที่ต้องไปโฟกัสอยู่อะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะคะว่า ความรู้สึกในใจเขาที่มีต่อคุณนะ ชาวธาตุน้ำที่มีต่อชาวธาตุน้ำในเวลานี้นะคะ เดือนตุลาคมเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมานะคะ เก้าดาบค่ะ Temperance นะคะ มีอะไรอีกจ๊ะ Knight of Wands นะคะ ถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เป็นไง มนว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น เขาอาจจะเห็นว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายอย่างในชีวิต หลายคนอาจจะมีเกณฑ์ในการโยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะ เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย ยกระดับคุณภาพชีวิตไปนะคะ มีไพ่เก้าดาบขึ้นมาด้วย เห็นถึงการที่เขาอาจจะมีความคิดถึงคุณอยู่ก็ได้ แบบว่าอาจจะช่วงก่อนนอนนะคะ หรือว่าเอาความ เอาเรื่องของคุณเนี่ยออกไปจากความคิดได้ยากเนาะ รู้สึกว่ามันจะมีความคิดวกคิดวนอยู่ประมาณนี้นะคะ Knight of Wands ก็มานะ เหมือนว่าคนคนนี้เขาก็ยังมี passion ต่อคุณอยู่นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มันไปต่อเดินต่อไปข้างหน้านะ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ The Tower ทำไมล่ะ Ten of Wands นะคะ มีอะไรจ๊ะ แปดถ้วยนะคะ มนว่ากับคนคนนี้นะ คุณกับเขาอ่ะมีเกณฑ์ของการที่เคยตัดจบกันมาแบบกระทันหันไหมคะ หรือว่านิ่งกันไปแบบ เอ้ย ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หรือเป็นอะไรที่แบบเดินออกจากกันไปในช่วงที่แบบคุณกับเขามีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะอะ สิบไม้เท้าขึ้นมามันเหมือนคนที่เหนื่อยเครียด มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันว่าเป็นการจัดการที่ไม่ทัน รู้สึกว่าเดินออก มันเป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด แล้วมันกระทันหันอะ มัน เอ่อ เรียกว่าค้านกับความรู้สึกของตัวเอง มันทำให้นิ่ง มีการชะลอการพักเบรกกันไปนะคะ ขอดูหน่อยซิว่าคนคนนี้เขาจะ take action อะไรไหม ถึงชาวธาตุน้ำนะ ในเดือนตุลาคมนี้ มีไพ่เจ็ดไม้เท้า The Sun The High Priestess นะคะ แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา มนว่ามันมีเกณฑ์ของการที่เขาอาจจะมาทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เห็นว่ามันจะชัด ไม่เห็นว่ามันจะชัดเจนอะไรในการเริ่มต้น เขาอาจจะมีการห่วงใยหรือว่าทักทายมาอะไรแบบนี้ มันมีเริ่มต้นมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่จะสื่อถึงคุณค่ะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากอะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะ take action ยังไงอีกนะคะ มาเราขอดูเพิ่มเติมนะ หนึ่งถ้วยนะคะ มนว่ามีเกณฑ์ของการที่จะวนกลับมา ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเปิดโอกาสซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในพื้นฐานของการที่ให้อิสระในความคิดให้อิสระในการที่เราจะใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้อะนะ มนว่าเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อาจจะไม่ผูกมัดนะคะ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้กันและกันนะคะ มันมีของการเกณฑ์ในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือการวนกลับการเกิดความรู้สึกอะไรอีกครั้งหนึ่งอะนะ มาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าแนวโน้มนะจะเป็นอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ สิบดาบมาเลยอะ ทำไมล่ะ มีอะไรเกิดขึ้น Six of Earth นะคะ หกเหรียญ แล้วก็สี่เหรียญนะคะ มันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นประเภทของการที่แบบเพราะตอนแรกมันไม่ชัด ก็เลยเป็นการเก็บความรู้สึกที่มีด้วยนะคะ ไม่ได้เปิดเผยกันอย่างเต็มที่ การให้การรับมันอาจจะไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์นี้ เลยทำให้รู้สึกว่าเราต้องไปเยียวยา recovery ตัวเองก่อนหรือเปล่า ฟื้นฟูตัวเองก่อนหรือเปล่า หรือว่าให้อิสระกับตัวเองมากขึ้น อย่างที่บอกนะ มันจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นในรูปแบบของการให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ คือ control อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะ มนมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมหน่อยนะ แนวโน้มจะเป็นยังไงอีกนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้านะ ก็กำลังเล็งๆประเมินสถานการณ์อยู่ เตรียมความพร้อมอะนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างที่จะอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการอะนะ คุณกับเขาจะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ คุณว่าเดี๋ยวมันจะมีการจัดการบางอย่างเกิดขึ้น แต่เป็นอยู่ในระยะที่เป็นการเตรียมความพร้อมมากกว่านะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่พูดถึงในเรื่องของการที่เราอาจจะให้เวลาอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ ในการค้นหาว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆนะคะ คุณเปิดโอกาสมี partnership ได้ไหม มี commitment ได้ไหม มีได้นะคะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ขอแนะนำให้มีการศึกษาเรียนรู้ มีการประเมินดูนะคะ ว่าเราควรที่จะลงทุนลงแรงไปกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนประมาณนั้นนะ มา เดี๋ยวเราขอดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ มีชาวราศีกุมนะ ชาวราศีเมษค่ะ มีเมษขึ้นมาอีกนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ มนให้หนึ่งราศีแล้วกันเนาะ มา มีชาวราศีกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ก็ขออวยพรให้ชาวธาตุน้ำแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆนะคะ สุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก การงาน แล้วก็การเงินนะคะ เรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ